สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวการจัดงานวันแม่แห่งชาติปี 2559 พร้อมเปิดตัวแม่ดีเด่นแห่งชาติและลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีค่ะ พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนี เสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์ เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2559 ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล พระมิ่งแม่แห่งชาติ ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์เริ่มจัดงานมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2519 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับในปีนี้สภาสังคมสงเคราะห์ได้ทำการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติทั่วประเทศ ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคจำนวน 233 คน แบ่งเป็น 5 ประเภทได้แก่ 1. แม่ผู้เป็นเกษตรกร 2. แม่ของผู้เสียสละ 3. แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม 4. แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร และ 5. แม่ของลูกผู้ที่ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกลูกกตัญญูกตเวทีจำนวน 109 คน แบ่งเป็น 1. นักเรียนนักศึกษา 2. ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ 3. นักร้องนักแสดง ศิลปิน 4. สื่อมวลชน 5. ประชาชนทั่วไป และ 6. ลูกกตัญญูประจำภาคของสภาสังคมสงเคราะห์ และในส่วนของการจัดกิจกรรมนะคะที่สภาสังคมสงเคราะห์เตรียมไว้นั้นก็จะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2559 เป็นต้นไป อาทิ พิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ การจัดเลี้ยงอาหาร การจัดคอนเสิร์ตรวมพลคนรักแม่ที่สวนอัมพร คอนเสิร์ตคิดถึงแม่ และการจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน สภาสังคมสงเคราะห์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 76 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ